สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเจอกับ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง Khawnorkna เจอกันแล้วก็เจอในรถอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะไปพี่น้องไปเดินเล่นกันดีกว่าหน่อยนึงในป่าค่ะพี่น้องค่ะ ไปเดินดูในป่าไปเดินเล่นในป่าแดดออกมั่งฝนตกมั่งปล่อยมาก็ไปดูกันกับพี่น้องนานแล้วไม่ได้ถ่ายในป่านะคะพี่น้องค่ะ ไปกับ Khawnorkna ค่ะพี่น้อง พี่น้องขาทานข้าวทานปลาเสร็จก็ ออกมาเดินหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะไม่รู้จะทำอะไรออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่ามามุมนี้อีกกับพี่น้องค่ะมาฟังเสียงนกเสียงอะไร ไม่ค่อยได้ยินเสียงนกเลยตรงนี้มุมนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงนกค่ะพี่น้องค่ะ เดินอากาศสดอากาศดีค่ะพี่น้อง20ช่วงนี้ก็20องศานะ ตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์ยังไม่ร้อนเลยค่ะพี่น้องยังต้องใส่เสื้อหนาๆอยู่อีกนะเพราะว่ามันอากาศมันเย็นนะคะพี่น้องค่ะถ้าเราไม่ใส่เสื้อหนานะ มันจะไม่สบายค่ะพี่น้องมันจะคลั่นเนื้อกลั้นตัว Khawnorkna เองนะคะพี่น้องเนี่ยในป่าเนี่ย สดชื่นค่ะพี่น้องค่ะสดชื่นมากๆเลยค่ะมาเดินด้วยกันกับพี่น้องเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยว Khawnorkna หันกล้องให้ดูมั่งนะ <laughs> นี่ค่ะมุมนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้มาซะนานมุมนี้ ป่ามันใหญ่อะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาครั้งหนึ่งมามุมโน้นครั้งหนึ่งมามุมนี้อะไรอย่างเงี้ย เสียงนกน่าฟังอะพี่น้อง เสียงนกน่าฟัง ชอบต้นไม้ที่สีแตกต่างนะใบมันเห็นไหมพี่น้องใบมันสีม่วงนะต้นนั้นนะ ก็เดินดูอย่างนี้เลยค่ะฟังเสียงนกเสียงอะไรอากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ เพราะนั้นก็ออกมาเดินนะสดชื่นทำงานอะไรเสร็จทานข้าวโน่นนี่นั่นเสร็จก็นี่แหละชีวิตประจำวันก็อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เจอดอกไม้นี้อีกแล้วค่ะพี่น้องมันเยอะในป่าเนี่ยดอกไม้นี้ช่วงนี้ก็มีดอกไม้นี้เลยค่ะพี่น้องหอมมากเลยอ่ะ สวยสวยโน่นม้าก็วิ่งมานะ นู่นนะพี่น้องม้าก็มา <laughs> มีแต่ดอกไม้นี้เลยค่ะเดินไปก็เจอแต่ดอกไม้นี้แหละพี่น้อง อย่างนี้แหละ สวยนะพี่น้องนะดอกไม้นี้ดูริมทางนะมันหอม มันหอมค่ะ นะมีแต่ดอกไม้นี้แหละ โน่นนะ มีเก้าอี้นั่งด้วย ดอกไม้นั่งข้างดอกไม้ดีกว่าพี่น้อง นั่งคุยกันดีกว่า <laughs> มีที่แล้วค่ะ มีที่นั่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีเก้าอี้ก็นั่งเสียเลยค่ะพี่น้องนั่งคุยกันค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะยุ่งยุ่งนะคะพี่น้อง ใกล้ๆจะไป holiday นะยุ่งนะพี่บ่าวเขาก็ยุ่งค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็ยุ่งก็ยุ่งมากเลยอ่ะเขายุ่งยุ่งยุ่งงานก็เยอะนะพูดถึงงานส่งของอะนะเยอะมากเลย แล้วงานอ่ะไม่ใช่ง่ายอ่ะนะงานเวลาไปส่งของฝ่าจะเข้า บริษัทใหญ่ ๆ ได้ต้องลงชื่อต้องโชว์ ต้องให้เขาดูพาสปอร์ตหรือว่าอะไรอ่ะแบบว่า ใบขับขี่ตัวตนอ่ะนะพี่น้องค่ะก็บอกว่า เวลาจะเข้าผ่านอะไรอ่ะ security อ่ะนะบางบริษัทอะค่ะพี่น้องค่ะนั่นเลยค่ะ แล้วก็บ่นกับข้าวนอกนาแล้วก็บ่นเขาบ่นหลายวันแล้วเขาบ่นหลายครั้งแล้วด้วยเรื่องโน้นด้วยว่า แม่น่ะเขาบอกว่าโทรศัพท์ค่ะพี่น้องขาโทรบ่อยๆ โทรบ่อยๆ โทรไม่รู้โทรอะไรมั่งเขาบอกโทรบ่อยๆ เลยเขาบอกเขาทำเวลาใครโทรเรานะมันจะตกกระใจนะพี่น้องมันจะกระตุกนะก็เหมือนกันทุกคนเลยค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ โทรเขาบอกโทรแล้ว เขานอกนาบอกว่าทำไมไม่รับอ่ะโน่นนี่นั่นเขาบอกเขาไม่มีเวลา หรือจะตอบ ข้อความอะนะพี่น้องเขาก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ใช่อะสิทุกคนก็ต้องมีเรื่องของตัวเองอะนะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาก็เหมือนกัน เหมือนกันแหละพี่น้องเห็นไหมเวลาเข้านอกนาทำงานเสร็จก็มาเดินหน่อยอากาศบริสุทธิ์นะแล้วทีนี้เราก็กลับไปบ้านทานข้าวหลังจากนั้นเราก็ทำโน่นทำนี่ของในบ้านก็เยอะเห็นไหมคุยกับพี่น้อง แล้วก็บางทีก็ต้องไปฟิตเนสด้วยกับพี่น้องขา นั่นแหละแต่แกนะแกก็ นั่นมาหาข้าวนอกนาทุกวันแต่ข้าวนอกนาไม่ตอบนะเพราะว่าถ้าตอบไปตอบมาแกก็ตอบอยู่ทั้งวัน แต่ว่าถ้าให้พูดว่านะคะพี่น้องถ้าให้พูดว่าแกเป็นคนเหงาไหมแกไม่ใช่เป็นคนเหงานะ ข้าวนอกนาว่านะแกไม่ใช่เป็นคนเหงาแต่ทำไมแกอยากพูดอยู่ <laughs> ตลอดเลย แกไม่ใช่เป็นคนเหงาเพราะว่าแก แกนั้นนะพี่น้องแกมีหลานสองคนนะลูกของน้องชายอะนะแล้วก็เขาก็ไปดูหลานอะไรด้วยอะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแกเวลาแกออกไปเดินข้างๆบ้านบริเวณข้างบ้านแกอะพี่น้องแกก็นั่นนะแกก็ไปพูดกับคนแถวบ้านแกก็รู้จักหมดนะคะนะพี่น้องค่ะแกก็รู้จักแกก็ไปพูดกับเขา แกก็พูดอะนะกับ คนที่อยู่ในละแวกเดียวกันน่ะนะแกก็พูดแกก็ไม่ใช่เหาแต่ข้าวนอกนาเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแกต้อง อยากพูดไป <laughs> อยากจะพูดอยู่ตลอดแล้วก็แบบว่าต้องพูด Khawnorkna ก็ไม่เข้าใจนะทุกคนมันก็มีงานตัวเองที่จะทำเยอะแยะ เราอะนะยังเรายังทำงานเราเหมือน Khawnorkna กับ พี่บ่าวอะนะก็ทำงานกัน เขาก็ทำทุกวัน Khawnorkna ก็ทำทุกวันบางวันเขาก็หยุดก็ขอหยุดอะนะพี่น้องขานั่นแหละบางทีก็เหนื่อยก็ขอหยุดแล้วทีนี้เราจะมาตอบก็ฟาร์มไปก็ฟาร์มมาเราก็ มันก็ นั่นน่ะนะพี่น้องมันก็ไม่มีเวลาหรอก แล้วทีนี้โดยเฉพาะ พี่บ่าวเขาไม่มีเวลานะพี่น้องแล้วทีนี้ Khawnorkna ด้วยเหมือนกับว่า Khawnorkna มีน้องดอกฟ้าเห็นไหมเราไม่ส่งไปหาลูกทุกวันนะ พี่น้อง Khawnorkna ไม่ได้ส่งไปหาลูกทุกวันนะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแค่ถามว่าสบายดีไหมเขาก็ตอบว่าสบายดีแล้วแม่ล่ะ ก็พอแล้วรู้แค่นั้นก็พอแล้วว่าลูกสบายดีไม่เกิดอะไรขึ้นนะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งสามครั้งก็ว่ากันไปวันเสาร์ก็อีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้ส่วนเมื่อก่อนนะไม่ได้ตัวเองไม่ได้เห็นแก่ตัวนะเมื่อก่อนตอนที่เรามีแม่นะแม่อยู่ไกลๆนะไม่ได้โทรไม่ได้อะไรทุกวันนะพี่น้องอาทิตย์ละประมาณ3 ครั้ง เพราะว่าแม่เขาก็ต้องพูดเขาก็เหนื่อยเขาก็ต้องพูดกับคนอื่นลูกหลานคนอื่นโน่นนี่นั่นนะ จะมาพูดอยู่แต่กับเรานั่นแหละค่ะพี่น้องทุกคนทุกครอบครัวมันก็แตกต่างกันนะพี่น้องทุกคนต้อง ทุกครอบครัวมันแตกต่างกันโดยเฉพาะ นั่นแหละบาง character มันก็แตกต่างนะพูดถึงเหมือน Khawnorkna อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะทุกคนแตกต่างนะใครไปว่าใครไม่ได้จริงไหมคะพี่น้องใครไปว่าใครไม่ได้ ตามที่ตัวเขาที่จะเป็นเหมือน Khawnorkna อย่างเงี้ย Khawnorkna เป็นผู้หญิง strong อะค่ะพี่น้องขาผู้หญิงแกร่งแกร่งเราไม่ถูกรักตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเราไม่รู้จะไปอ้อนใครเราไม่มีสิ่งนั้นเพราะว่าเล็กๆเราไม่ได้รับสิ่งนั้นเราก็อยู่แบบผู้หญิงแข็งแกร่งถ้าใครดูคลิป Khawnorkna มาตลอดก็จะรู้ว่า Khawnorkna เป็นยังไง เป็นมาจากไหนยังไงนะคะพี่น้องเขาเล่าให้ฟังหลายๆคลิปแล้ว แล้วทีนี้ Khawnorkna เขาไม่เข้าใจนะแม่แก นั่นแหละแล้วลูกแกบ่นน่ะ <laughs> แม่น่ะแม่แม่แม่ <laughs> เนี่ยลูกแกบ่นแล้วทีนี้เราก็สงสารนะสงสารแฟนเราอะนะพี่น้องขาสงสารเขา ว่า วันก่อนก็เหมือนกันตอนกลางคืนเมื่อไหร่เมื่อคืนสองสามครั้งนะได้ยินโทรศัพท์โทรอีกแล้วโทรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเขากลับมาจากทำงาน Khawnorkna เขาไม่ทราบว่าเรื่องอะไรนะไม่ได้ถาม นั่นแหละพี่น้องก็เดินป่าเดินเดินไปเดินมาก็เจอเก้าอี้ก็มานั่งคุย แล้วทีนี้ได้ยินเสียงนกเสียงกานะพี่น้องนะ Khawnorkna ไม่ชินกับที่ใส่ mini phone ตามจริงมันซื้อ mini phone อย่างดีแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ใส่หวังว่าพี่น้องคงจะ ได้ยิน Khawnorkna นะ นั้นน่ะได้ยินชัด นั้น Khawnorkna ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องเผื่อคืนนี้เดี๋ยวกลางคืนไปฟิตเนสไปอะไรอีก และไปซาวน่าฟิตเนสแล้วยังไงก็เจอกันอีก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Khawnorkna Netherlands ช่องนี้นั้นด้วยนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ